ตอนนี้มีคนหรือเปล่าเนี่ยยังไม่เห็นเลยไม่มี snipe เลยอะไรวะเนี่ยตานี้ไม่มี snipe เลยครับเฮ้ยเมื่อกี้ mark ปืนไปตรงไหนไม่เอาละไม่เอาแล้วไปแล้วดีกว่าไม่อยู่แล้ว โอ้โห Jesus ทำไมพวกนายแพ้ bot กันวะเนี่ยนี่คนเหรอไม่ใช่ bot ครับพี่โอเคช่วยได้หนึ่งก็ยังดี ดีกว่าช่วยไม่ได้เลย พี่เก็บเหรียญรอแล้วกันถ้าใครตายเดี๋ยวฉันจะชุบให้แล้วกันนะแต่ก็อย่าตายจะดีมากเลยนะไม่มีคนเลยคนทำไมหายากจังเลยตาดียังไม่เจอคนเลยยังไม่ได้ยิงเลยสักนัดเดียวจีปืนก็ไม่ได้จีมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ยังไม่ได้ยิงคนเลย คนอยู่ไหนเอาเรียบร้อยโดน เอ ดับเบิลยู ด้วยอ่ะสวยครับพี่สวย จีเซ่โคนหลังมีคนหลังมีคนแต่ยิงไม่โดนหรอจริงเจอแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งตัวขออนุญาตจีแบบโอ้โหจีเซ่ ถอยไม่ได้ด้วยมันใช้ เอ ดับเบิลยู ครับมันใช้ เอ ดับเบิลยู นี่ไง เอ ดับเบิลยู ใช่ไหมขอจีชนหน่อย <laughs> แตงแค่นี้ก็ไม่ไหวซะแล้วเออฮะขออนุญาตปาดหน้าเค้ก <laughs> แตกขอเถอะนะ เอ ดับเบิลยู อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลัง ไปเร็ว รถจะพังอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ซิกแซกซิกแซกเลื้อยเหมือนงูเลื้อยเหมือนงูโอ้โหไม่โดนแค่นี้ก็ยิงไม่โดนอย่ายิงผมเลยผมเป็นกระเทยไม่ใช่อุ้ยหลบหลบหลบแบบดิจิตอลเหลือประมาณกี่คนเนี่ยเหลือแปดคนครับเพื่อนๆโอ้โหจีเซอยู่พอดีเลยพี่อยู่ตู้พอดีเลยโอ้โหเยี่ยมไปเลยตายคู่
ว่าไงเพื่อน
ตายคู่แบบมีคน ก็ไปสิรออะไรอุ้ยอุ้ยปืนอะไรอะตัวเธอตัวเธอใช้ปืนอะไรมานี่ดิขอจีหน่อยขอจีหน่อยขอจีขอจีนี่ไงจีเซตึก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 โอ้ my god เน็ต โอ เอ็ม จี ขอจีขออนุญาตจีอะไรนี่ไงอุ้ยไปไหนแล้ว แตกโอ้ เกือบไป สู้เกือบไม่ได้แต่ที่แท้มันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วล่ะไปแล้วครับรออะไรโอ้ทำยังไงให้มันตกได้นะนะอุ้ยอุ้ยมีคน ฮึบฮึบการหายใจไว้ฮึบฮึบ โอ้ขวาก็มีโอ้เช็ดคนเยอะพอตรงนี้ก็มีคนขออนุญาตซิกแซกซ้ายขวาหน้าหลังบันเทิงโอ้ไม่ตาย โอ้จีสตายไปแล้วกรามีคนอีกแล้วอยู่หลังต้นไม้แน่แน่นางแอบเนียนมากมั้งตัวเองเป็นกิ้งก่า <laughs> ไม่โดนอุ้ยข้างหลังข้างหลังอยู่บนป้อมอยู่บนป้อมน้องไอ้ตรงนี้มีคนด้วยจีส นี่ <laughs> กระเด็นไปไหนแล้ว <laughs> เฮ้ยกระเด็นมาทางซ้ายอย่ายิงขอร้องละอย่าเพิ่งยิงถ้าไม่ได้เป็นเพื่อน ขออนุญาตจีด้วยจีเขาให้สวยกับพี่สวยรถกูพังชิบหายยังมีรถตุกๆ <laughs> เชียดโอ้เอายังไม่ตายตรงนี้เหรอนี่ขอจีหน่อยแล้วกัน จีเอาไม่ตายด้วยเอา อะไร เอ้า what ปืนไม่มี damage ก็คิดว่าเน็ตค้างแล้วมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยไงแต่ที่แน่ก็คือไปแล้วจ้าวิหลัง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  จีเส อุ้ยเช็ด ไม่โดนโอ้โคตรเยอะจังอยู่บนหินอาศัยอยู่บนหินกระสุนไม่มีแล้วโอ้ยเหี้ยแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วทำไงอ่ะโอ้ไม่อยู่แล้วตรงนั้นมีคนแล้วขอจีดนี่ไงแตก <laughs> ตรงนั้นมีคนอีกแล้วคนเยอะจุงคนเยอะจุงขออีกทีนึงขออนุญาตจีกระสุนหมดกระสุนหมดแล้วลันทศไม่ไงขวามาหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้คือช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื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 ่อนอือช่วยไม่ได้อืมไปแล้วครับปีแล้ววงก็บีบมาแล้วแล้วมันวิ่งไปที่ชายหาดกันหมดแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอขอจีหัวหน่อย จีเลยอือไม่โดนสามนัดสุดท้ายของข้า เอ ดับเบิลยู ไม่ไงอุ้ยนัดสุดท้ายแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆ ขออนุญาตจีหัวขอจีแตก สวยครับพี่
Gotta catch 'em all.